สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาปลูกต้นไม้นะครับ
จะมาทำการเปลี่ยนอะไรลูก
เปลี่ยนกระถางต้นไม้ครับ
ต้นนี้ชื่อต้นกวนอิมอะไรเนี่ย
อืมต้นบอนอิมด่าง
อ่าต้นกวนอิมด่างอ่าอันดับแรกของการเปลี่ยนกระถางต้นไม้เราต้องทำยังไงก่อนครับ เอาอะไรลงกระถาง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอท้าทายต้นที่ผมปลูกแล้วก่อนได้ไหม
โอเคครับปลูกทักทายต้นที่ผมปลูกอ่ะมีต้นอะไร
นี่ครับ
อ่า ปลูกเรียบร้อย อันนี้คือเปลี่ยนกระถางแล้วเรียบร้อย โอเค มีอยู่ทั้งหมดสี่ต้น แม่จำชื่อต้นมันไม่ได้ อ่าโอเค อ่า ไปไงต่อครับ อันดับแรก
อันดับแรกนั่นก็คือผมจะทำการเอากาบมะพร้าวนะครับ มาลองนะครับ
ลองก้นกระถาง ลองเพื่ออะไรครับ
ลองเพื่อให้ดินมันไม่ไหลออกครับ แต่เวลาเราลองกาบมะพร้าวเสร็จมันก็จะ อ่า มันก็จะหล่นลงไปนิดนึงครับ
อ่า ไม่เป็นไรครับ อ่ะ
แล้วตอนนี้ผมก็จะ เอากาบมะพร้าวใส่ กำลังจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเอากาบมะพร้าวใส่เสร็จนะครับ
ครับ
หลังหลังจากที่เราเอากาบมะพร้าวใส่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะทำการตักดินใส่เลยนะครับ
อ่า ดินเหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ต้องดินมาจากต้นอะไรลูก
ต้นกล้าปูครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ผมก็ทำการเท เทดินลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เอากาบมะพร้าวใส่เสร็จ ดินมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
โอเคครับ ใส่ให้ครบทุกกระถางเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทีนี้ ตอนนี้เราเจอใบก้ามปูนะครับทุกคน
ทำไมเราถึงไม่ต้องใส่ให้เต็มกระถางนะครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
ต้นไม้กระถางเดิมมีอะไรอยู่แล้ว ต้นไม้กระถางเก่ากระถางเดิมมีอะไรอยู่แล้วครับ
มีดินครับ
โอเคครับ
ทีนี้หลังจากที่ผมเอาดินใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะปลูกกันเลยครับ
อ่า เปลี่ยนกระถางกันเลยครับทำการทำยังไงครับ
อุ๊บ
ทำยังไงครับ
เทดินออกไอ พูดได้แล้ว
แล้วก็ทำ
โห ทุกคนครับ ภาพมันดูแดงๆไปนิดนึงนะครับ
ครับ โอเคครับ ที่เอาต้นไม้ใส่ในกระถางเรียบร้อยก็
เออมันก็เอาดินใส่ปูอีกนะครับ
อืม ปูให้เต็มเลยใช่ไหมครับ
ครับพอดินรถ อ้าว
หลังจากที่ใส่ดินแล้วก็ค่อยๆตบๆดิน อ่า
นี่
อ่า หันหน้ามามองผมหน่อย เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรอีก ส่งคลิปมาที่ช่องของเราได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย